ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชลบุรีเนี่ยเขาอัดคลิปเขาบอกเขาทนมาแปดปี นะมีคนในหมู่บ้านเมาขี้เมาชอบมาหาเรื่องมาด่าทอมาเอะอะโวยวายก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไปโพสต์ เพื่อที่จะประจานแล้วก็เรียกร้องขอให้คนเนี่ยมาช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ย คนที่อยู่ในพื้นที่เขาเห็นคลิปแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันมีข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะแต่ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะครับ
เฮียโกลงไปซื้อยาบ้า จะโดนจับ ถ่ายเลยยัง กูเป็นหมอปอด้วย เฮ้ยยังกระโดดยาบ้ามากคืนน่ะ โอ้ยเฮ้ย ยกขาเตะกูอ่ะ
นี่เป็นคลิปที่เจ้าของคลิปนะฮะ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาถ่ายไว้แล้วไปร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือ อ่าเขาอ้างว่าผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นเดินอยู่เนี่ย เป็นเพื่อนบ้านในพื้นที่ นะแล้วชอบเอะอะโวยวายดื่มเหล้าเมาแล้วมาหาเรื่องทุกวัน เคยแจ้งครอบครัวผู้ชายคนนี้ให้ดูแลแล้วครอบครัวเขาก็ไม่เอาใจใส่ แล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในการก่อเหตุหนักสุดคือมาทำลายทรัพย์สินเขาไปทุบรถชาวบ้านด้วย ไปแจ้งความก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อดทนมาแปดปีกว่าทนไม่ไหวแล้วแล้วก็เลยอัดคลิปเนี่ยฮะ ส่งไปขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอ่านี่ฮะ วันนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ก็เลยไปเลยนะพื้นที่หมู่บ้านที่เขาแจ้งเอาไว้ที่ชลบุรี
ค่ะ
ตำรวจก็ไป ฝ่ายปกครองก็ไป ซอยไก่ต้ม ในตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ พอไปถึงห้องแถวที่คนถ่ายคลิปเขาอยู่เนี่ย ไม่เจอนะฮะไม่เจอเจ้าของคลิปไม่เจอคนร้องเรียน ที่บ้านนี่ล็อกกุญแจ อันนี้เพื่อนบ้านนะฮะเลยไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โห ในคลิปอะเหรอผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเขาชื่อหัดอ่าอายุห้าสิบสามปี มีอาการทางจิตประสาท ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยทำร้ายเพื่อนบ้านคนไหนเลยแต่ มีโวยวายบ้างเวลาที่เขาไปดื่มเหล้าแล้วเมา นะทีนี้ไอ้คลิปที่เห็นกันเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าหัดเนี่ย ไปทะเลาะกับเจ้าของบ้านนะที่ชื่อโกเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง แล้วโกเนี่ยเขาให้ภรรยาที่ชื่อเอี้ยงที่มีเสียงในคลิปเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งไปร้องเรียนทางเพจต่างๆ
ไอ้ผู้ชายคนอื่นรอดหรือเปล่า
ถูกตีก่อนแต่ว่าเขาก็จะพูดคนเดียวพูดตามภาษาเขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ที่ที่ที่ล่าสุดที่เจ้าของเนี่ยเขาถ่ายคลิปไปเนี่ยอันนั้นคือหลังโดนถูกตีหัวหรือว่าไง
หลังค่ะ
เขาชอบดื่มเหล้าประจำใช่ไหมฮะ ดื่มเหล้าแล้วเป็นเป็นแบบนี้ตลอดไหม
ดื่มดื่มเหล้าเขาก็เพิ่งเป็นเมื่อ สองวันเนี่ยค่ะ
อืม
อาละวาดไหมพี่เขาอาละวาดไหม
ก็ไม่ค่ะ
อ่าเราก็อยากคุยกับทางคุณโกคุณเอี้ยงเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออจะได้ทราบว่าเออตกลงแล้ว ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยพอ นี่ฮะเดินไปเดินมาเพื่อจะดูข้อมูลในพื้นที่เนี่ยได้เจอพอดีนะฮะ นี่ลุงหัดนะอายุห้าสิบกว่า คือลุงหัดแกบอกว่าอย่างนี้คือที่ชาวบ้านบอกจะมีอาการทางจิตประสาทเนี่ยแต่วันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอก็พอจะคุยได้อยู่คอยรู้เรื่องแกบอกแกกับโกเนี่ยมีปัญหากันเมื่อเดือนก่อน ในโกเนี่ยเขาหาว่าแกเนี่ยไปเป็นสายให้กับตำรวจแล้วไปใส่ความหาว่าโกเนี่ยเสพยาบ้า ตั้งแต่นั้นโกเนี่ยก็มาเอาเรื่องลุงแกโดยใช้ไม้เนี่ยตีหัวจนหัวแตกแล้วก็หาเรื่องมาโดยตลอดจนลุงแกต้องเดินถือไม้เอาไว้ป้องกันตัว อ่านี่นะฮะ เอาเป็นว่า ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่ว่าถูกนายหัดเขาทำลายนะ
ค่ะ
ก็มีหลังที่เขาโพสต์คลิปนั่นแหละแต่เราไม่เจอเจ้าของคลิปวันนี้
ค่ะ